สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พวกผมเช่นเคยครับผมบ่าวแว้นะครับเนาะ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศ สวัสดีปีใหม่ครับผม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับผม บ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วนะครับเนาะหลายมือแล้ว ก็จะเป็นเดือนแล้วครับ บ่มีเวลาว่างเลยครับ ทั้ง เขายิงกันแน่ ทั้งขายของแน่เนาะครับเนาะเลยบ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาเข้าสวนคือเก่าแล้วครับ ผมก็อยู่ในในสวนนี่แหละครับ บึงทุเรียนหน่อยครับผม ทุเรียนหน่อยก็คือ ทุเรียนไซส์ จะเข้าสองปีแล้วครับนี่ครับทุเรียนไซส์สองปี ครับเนาะ เริ่มเริ่มตัดแต่งนะครับเนาะ เริ่มตัดแล้วตัดหญ้านะครับเนาะ ตัดหญ้าแน่ครับผมแต่งต้นแต่งใบแล้ว รอเนี่ยครับนี่ก็ปุ๋ยขั้นในไซส์เดียวครับ ก็ตัดแล้วเบื้องใบเขาก็สวยงามครับ นะครับ ตัดหญ้าเมื่อวานตัดแล้วครับเหลืออยู่อีกแถวหนึ่งสองแถว อีกแถวสองแถวนะครับ อ่า นี่ครับหมอนทองทั้งหมดเลยครับนี่หมอนทอง ครับเนาะนี่ ลมแห้งใบฉีกขาดเบิดครับพี่น้อง ครับนี่ลมแห้งใบฉีกขาดเบิด ทุเรียนหมอนทองครับผม อยู่ตรงนี้อ๋อ มีอยู่หาแถวแถวละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวนี้ประมาณห้าสิบต้นฝั่งนี้นะครับ ส่วนนี้ประมาณห้าสิบต้น นะครับเนาะ มีเงาะเพิ่มมาอีกหกต้นนะครับเนาะ ประมาณหกต้นเงาะ หาหกต้นหกเจ็ดต้น นี่ครับต้นต้นทุเรียนต้นนี้ที่ผมเคยถ่ายคลิปก่อนหน้านี้แหละ <coughs> ว่า มันสิรอดบ่เรามาเบิ่งนี่ครับ ออกไปออกไปอ่อนเราเด้อครับเด้อนี่ เห็นไหมครับ ต้นที่เคยบอกว่า เอ่อ ใส่อ่าเขียนว่าอย่างครับ เอ่อ แต่โคตรมาผมใส่แต่โคตรมาหด เอาหดน้ำถึงมันก็ นี่ครับเขาก็รอดครับเนี่ยผมก็ว่ารอดอยู่นะครับนี่ออกใบอ่อนแล้วนะครับเนาะ เนี่ย หมู่ปลายเขานี่ก็เริ่มนี่แห้งใบอ่อนใบหยังนะครับเนาะหมู่ใดมันบ่แข็งแรงก็ เอ่อ หนีบออกได้ครับเนี่ยพวกการทูบเนี่ยเนี่ย จังสีนะครับเนาะ เป็นอาจจะเป็นที่ระบบรากของเขานี่พอแดดตรงนี้มันบ่ส่องถึงซองซองบ่ถึง นะครับเนาะ ครับ ก็หน่อยแต่ว่าท้ายแต่ต้นงามๆครับผมต้นมันก็ เสมอกันดีครับนี่ นี่ต้นหนึ่งเพิ่นได้ตัดเลยครับนี่ นี่ตัวตัดงานนี่ออก นี่มันแย่งกันครับ ให้มันขึ้นสูงกว่านี้ครับ ตัดหนึ่งกิ่งออกเพื่อจะให้ต้นขึ้นสูงนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะมาเสียดายที่หลังนะครับเนาะ นี่กับหมอนทอง เดี๋ยวเหลือฟังเหลือแถวนี้แหละที่ผมท่านได้ตัด ฟังนี้ผมก็เริ่มทยอยตัดแล้วนะครับเนาะนี่ นี่ครับนี่นี่ฟังนี้เริ่มทยอยตัดแล้ว อ่า นี่เป็นหมอนทองทั้งหมดเลยมีชะนีอยู่ต้นเดียวนะนั่นต้นนั้นชะนีเหลืองๆเเหลืองออกใบอ่อนนะครับเนาะบ่ได้ว่า เหลืองตายนะครับเนาะ พี่น้องอยู่จังหวัดใดอยู่อำเภอใดก็ กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเด้อ กดคอมเมนต์ คุยกันได้ครับผม ผมก็ เฮ็ดสวนทุเรียนมือใหม่นะครับเนาะบ่ได้เก่ง อ่า ก็ปรึกษาผู้นั้นผู้นี้ ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นเฮ็ดมาจั่งใดเราก็เบิ่งนำเพิ่นนะครับผมเพราะว่ามันบ่มีอิหยังแน่นอนนะครับเนาะทุเรียนนะครับเนาะ ใช่ว่าเราจะปลูกมื้อนี้ได้กินหน่วยกินหมากเลย มันบ่แม่นเด้อครับ อย่างน้อยต้องใช้เวลา หลายปีครับผมปลูกทุเรียนเรียนบ่จบหรอกครับ นี่ปลูกทุเรียนเรียนบ่จบ เอาว่าท้ายต้นนี่นี่ต้นนี้กำลังฟื้น หลังจากที่ซบเซามาโดนครับเนาะ อ่าเพียจักเพีย เพียไก่แจ่บ่นี่ นี่ครับกำลังออกใบอ่อนครับผมก็เลยมาตัดหญ้าเตรียมจะใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ ระบบน้ำคือ ใส่เรือรถนะครับเนาะใส่เรือหดนะครับเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับทุเรียน ผมตัดหญ้าแล้วก็ คาดหญ้าใส่โคนไว้ครับผม อากาศมันหนาวครับ แต่งเขาไว้ครับผม อ่าบางพุ่นก็เงาะกำลังไหน้ำ กำลังออกช่อดอกแล้วครับ ทุเรียนพูเป็นดอกก็เป็นแล้วครับผมไปผมพาพี่น้องไปเบิ่งทุเรียนมันเป็นดอกนะครับเนาะ ส่วนหน่อยก็ว่ามีอย่างไรครับ ตัดหญ้า แต่งหญ้าตัดหญ้าออก คุ้มโค่นไว้นะครับเนาะ เปียกอยู่ตลอดครับดินผมบ่มีว่าบ่มีว่าแห้ง ผมหดมือเว้นมือครับทุเรียน วันเว้นวันเลย นะครับเนาะ ต้นนี้ก็ใหญ่ครับพี่น้องนี่ ท่วมหัวครับ นี่ตอนนี้ระดับหัวผมนี่ ครับยอดโอ้ สูงนี่น่าจะมีสองสองเมตรอะครับเนี่ย เนี่ย ผมซื้อมาต้นแปดสิบบาท อืมคนว่ามันบ่ใหญ่ดอก อืม หมูใหญ่ซาก็มีนะครับเนาะนั่นต้นนั้นใหญ่ซา ตัวลงแล้วรอบหนึ่งมันตายนะครับเราหญ้าหวายมันหลายพี่น้อง กำลังกำจัดตัดแล้วก็สิพ่นยาฆ่าหญ้า นะครับเนาะนี่ต้นนี้ก็เป็นทรงพุ่มแล้วบ่ทันได้แต่ง ไปให้เบิ่งบักเงาะ บักทุเรียนมันเป็นดอกนะครับเนาะ อัปเดตพี่น้องเบิ่งเรื่อยครับผมทุเรียนหมูเป็นดอกหมูสวนฟังพุ่นเฮานั่นก็ ที่เคยถ่ายเบิ่งฟังพุ่นก็ ติดดอกบ่ล่ะครับ ดอกบานหางแง่เบิดแล้ว ครับเนาะนี่นี่ใส่เงาะ เงาะสักสิบห้านาที ครับเนาะ ผมก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับฝั่งนี้ก็ปลูกบักแตงโมนี่ ไปนี่แตงโมนั่นนาปัง นะครับเนาะ นาปรัง ครับผมนาปรังนาปรัง นี่ครับบักเงาะ ปลายดอกปลายช่อดอกกำลังพอแผ่อยู่ครับ กำลังสิกำลังสิ ออกตาดอกนะครับ นี่ เนี่ย นี่ครับบักเงาะตาดอกนะครับเด้อ ไปเบิ่งบักทุเรียนนะครับเนาะ หมอนทอง แน่หลงลับแล่แน่ ต้นนี้หลงครับ นี่หลง หลงกำลังออกเห็นไหมครับดอก อ่า ดอกหลง อ่าพอได้ว่าว่าอีสานปลูกว่าไรหลงลับแล่ ปลูกได้นะครับเด้อ นี่ ฝั่งนี้หมอน นี่ครับหมอนทอง หมอนทองนี่ครับ เห็นไหมครับ หมอนทอง นี่หมอนทอง ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งหมอนทอง นี่ครับ ครับนี่หมอนทองทั้งนั้นนะ หมอนทองหมอนทองครับผม ทึ่งทึ่ง สูงๆผมครับแม่นเปิดแล้วครับออกดอกนะครับนะ ตัวนี้ฝั่งนี้สายพันธุ์นกหยิบ นะครับผมกำลังเปิดน้ำให้อยู่ นี่ก็หมอนทองนี่นกหยิบนกหยิบออกหางแง่แล้วครับหางแง่ใหม่แล้ว ผสมเกสรหางแง่ใหม่แล้วนะครับ นี่หางแง่ใหม่แล้วรอติดตามเบิ่งครับว่า เขาสิเป็นหมาก ให้เฮาบ่นะครับเนาะ ก็เปิดน้ำแห้งเติบพอยังครับมันออกกว้างๆครับเพราะมันเป็นสั้นเบิร์น สั้นเบิร์นใบเหลืองเลยครับนะครับใบเหลือง อ่าฝั่งนี้กับหมอนทองกัน เห็นบ่ หมอนทองเห็นบ่เนี่ย งาใดที่ออกไปข้างๆฝั่งนี้นี่ กำลังออกใบอ่อนพอยัง <laughs> ลมแห้งครับพี่น้องมันพัด พัดเบิดนะครับเนาะ เนี่ยครับสวนอยู่สวนเขาก็ มีประมาณนี้แหละครับหมอนทองแน่นกหยิบแน่ เอ่อทุเรียนเบญจพรรณกับพวก มูซางคิงนะครับเนาะนี่ เห็นไหมครับ นี่ดอกหอมมาได้นี่ รุ่นนี้ก็รุ่นดอกหอมแล้วครับนี่รุ่นดอกหอมแล้ว นี่นี่น่าจะฟอ เออฟอพ่อยังว่าได้หดน้ำ ผมบ่ได้อยู่ปีใหม่ครับ นี่นี่ครับ นี่ เพิ่งมาให้น้ำนะครับนี่ ให้ของกว้างเลยคนทั้งสูงนี่ก็เป็นหน่วยครับ เป็นหมากนะครับเนาะเป็น เป็นขึ้นเป็นดอกเป็นช่อดอกครับ ตอนนี้เขาบ่สามารถการันตีได้ครับว่ามันจะเป็น หน่วยหรือบ่เป็นหน่วยเนาะครับเนาะ ตอนนี้เขาก็ต้องให้น้ำตาม step ที่เขาเคยเฮ็ดมาก่อนนะครับเนาะนี่ แล้วที่เป็นมะเขือพวงนะครับผม ต้นต้นนี้ก็ให้แล้วนะครับ นี่ก็ให้น้ำแล้วอัดน้ำคนโอเคลีไป พี่น้องเนาะ โอ้โหผมดกอยู่ครับพี่น้อง ส่งนะครับเนาะโอเคครับผมอัปเดตพี่น้องได้เบิ่งประมาณนี้ครับผม อย่าลืมนะเด้อเขาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับผมกดคอมเมนต์สั่งสรรค์ให้ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel ปีใหม่ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวงเด้อ เอฟ ซี เด้อ อ่าครับ สำหรับวันนี้บ่าวแว้จะขอลาไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ